ครับกับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมเอาวัตถุมงคลเครื่องรางนะครับ อาจจะแบบ ดูแปลกๆไม่คุ้นตาบ้างนะครับ เอามาให้ทุกท่านดูชมกันเนาะ สำหรับ อี พี นี้นี่เป็นก็จะมีพวกเครื่องรางวัตถุมงคลนี่แหละครับ แล้วก็มีดหมอเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ามีดหมอเล่มนี้นี่ <laughs> ต้องบอกก่อนนะว่าไม่ ไม่ใช่ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ หรือว่าหลวงพ่อลุ่งนะครับ หรือว่าหลวงพ่อบุญมี หรือว่าหลวงพ่อกวยไม่ใช่นะครับ แต่เก่ากว่านั้นนะครับ เก่าแก่กว่านั้น บางคนเห็นยันเนี่ยอาจจะจะคุ้นนะนะครับ ยันตัวเนี้ย เนี่ยตรงนี้ อ่าแล้วฝนตกครับ อาจจะมีเสียงเข้ามาหน่อย เนี่ย บางครั้งอาจจะคุ้นยันนะยันใบพัดอย่างเงี้ย ซึ่งเป็น อาจจะใบ้ให้นะครับ คณาจารย์ทาง สายชัยนาทนะครับ เนี่ยไม่มีรอยจาน จริงๆมีรอยจานเต็มเลยนะครับเนี่ย เห็นไหม จานทั้งฝักทั้งด้ามนะครับ ถ้าดูดีๆนะเนี่ย บริเวณด้ามนี้ก็มีรอยจานนะครับ ถ้าดูดีๆเห็นไหม เนี่ย เนี่ยมีรอยจานนะครับ เดี๋ยวให้กล้อง ซูมหานิดนึงนะครับ ฝั่งนี้ก็มีมีรอยจานนะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ยมีรอยจานเห็นไหม เนี่ย จานทั้งเล่มนะครับ ทั้งฝักทั้งด้ามนะครับ เนี่ยนะครับเห็นไหมมีรอยจาน ยาวไปเนี่ยนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็มีรอยจานนะครับ เดี๋ยวให้กล้องซูมแป๊บนึงนะครับ กล้องอาจจะ ซูมไม่ค่อยดีนะครับ เนี่ยมีรอยจานนะครับเห็นไหม จานตัวนี้เหมือน ของตัวตาลปัตรเลยนะ แต่ว่าผมชักออกมาเอิ่ม ด้ามฝักก็ดูสวยดีชักมาใบมีดตกใจนะครับ <laughs> หรืออาจจะตกใจเหมือนกัน <laughs> บอกโอ้ทำไมใบมีดเป็นอย่างนี้นะครับ ใบมีดนี่แบบว่า สึกมากนะครับ แต่พอมาอ่านดูนะครับ มันมันมีรอยเป็นตัวหนังสือนะครับ โอ้โห ไฟดับนะครับ ไฟดับเฉยเลย เออเออเห็นอย่างนี้เห็นดีนะครับ ดูอย่างนี้ก็ได้นะครับ ไฟดับ เขาจะเขียนว่า หลวง เนี่ยนะครับ หอหีบลอลิง วอแหวนงองู ปอปลา สระอู ไม้เอก สอฤษีสระอุนะครับ แล้วนี่ก็ขอไข่ อันนี้มอม้าสระอะนะครับ เขาเขียนว่าหลวงปู่ศุขมะขามเฒ่านะครับ เขาจะเขียนอย่างนี้นะครับ เออ ไฟดับนะครับ อยู่ในบ้านมืดหน่อยนะครับ รีวิวอย่างนี้แล้วกันนะครับ จะเปิดแฟลชดีกว่านะครับ เออ เปิดแฟลชดีกว่า นี่นะครับ เขาเขียนว่านี่นะครับ หลวง ปู่ศุขเนี่ยนะครับ มอมามะขามเฒ่านะครับ อันเนี้ย อันเนี้ยเนี่ยเป็นเหล็กตะปูสังฆาวานอนนะครับ เขาไม่ได้เอามาตีเป็นมีดนะ เขาแบบได้ตะปูมาแล้วก็ แต่งใบ ว่าแบบว่าขัดแต่งใบเป็น เป็นมีดเลยนะครับ เขาไม่ได้ไปผสมกับมวลสารอะไรนะครับ เป็นเหล็กตะปูสังฆาวานอนเพียวๆนะครับ ลักษณะเนี้ยนะครับ ไฟดับเฉยนะครับ เดี๋ยว จะให้ดูนะ ซึ่งเป็นมีดหมอเล่มแรกของผมเลยนะ ที่ได้ของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่ามา จริงๆก็เคยขอท่านนานแล้ว แต่ว่าดูของท่านเนี่ยไม่ขาดนะครับ มันของเก๊ฝีมือมันออกมาหลายยุคนะครับ ทำให้ผมเนี่ยไม่ไม่กล้าเช่านะ แต่ว่าเล่มนี้เห็นแล้วโอ้สบายใจสบายตานะครับ จับดูแล้วก็มีพุทธคุณด้วยนะครับ ด้ามฝักเนี่ยรู้สึกจะเป็น เหมือนขนายนะครับ ขนาย เอ้ยเขาเรียกว่าอะไร กระดูกช้างกรามช้างอะไรพวกนี้นะครับ จะเป็นลักษณะนั้นนะครับ เป็นกรามช้างนะครับเนี่ย แล้วก็ตรงปลายเนี่ยนะครับ ถ้าดูมันจะมีรอยฝน เห็นไหม มันจะไม่มนนะ มันมีรอยฝนเห็นไหม ถ้าดูมันแบบดูแหว่งๆไปนะครับ รอยเขาฝนเอาไปทำยาทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย นี่นะครับ หลวงปู่ศุขนะครับ จานทั้งฝักทั้งด้ามนะครับ เห็นไหม อันนี้หอหีบนะครับ ลอลิง บอแหวน งองู ปอปลาสระอูไม้เอกนะครับ สอสารา สระอุ ขอไข่นะครับ ปู่ศุข ตรงนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ อ่านไม่ออกนะ แต่ตรงนี้อ่านว่ามะนะ หลวงปู่ศุข มะขามเฒ่านะครับ เป็นตะปูสังฆวานรนะครับ ซึ่งตะปูอันเนี้ย เทพพยาดา ผีป่าผีสางเจ้าป่าเจ้าเขา ผีห่าซาตาน หรือว่าเทพ นอกศาสนาก็แล้วแต่หรือว่าจะเป็นเทพบนสวรรค์ก็แล้วแต่นะจะจะข้ามผ่านไม่ได้นะครับมัน แบบว่า ถ้าเอาไปวางไว้มั่วซั่วเนี่ยนะครับทำให้ผีบ้านผีเรือนหรือเทวดา นางมงนางไม้หรือว่าพวกอมนุษย์มันจะเดินผ่านข้ามไม่ได้นะบางทีลอย บางทีเหาะอยู่บนอากาศเนี่ยต้องต้องหลีกทางนะครับเพื่อเพื่อจะข้ามของชิ้นนี้ไม่ได้พวกพวกตะปูสังฆวานรเนี่ยนะครับซึ่งหลวงพ่อเดิมเนี่ยท่านก็ใช้ทำเหมือนกันนะเนี่ยผมดูรู้เลยนะครับเพราะว่า เคยเห็นนะครับเนี่ย เวลาเขาถอนตะปูเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูอันนี้มันจะเป็นแบบกามช้างฟันช้างอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยเป็นลักษณะเนี่ย แล้วก็เก่าแล้วนะเนี่ย ได้มาพร้อมซองเลยนะเนี่ยผมได้มาพร้อมซอง ช่วงนี้ได้เครื่องรางแปลกๆมาเยอะนะอะไรที่ผม อยากได้มาตั้งนานก็มาได้เดือนนี้นะเพราะว่าดวงผมมันกำลังขึ้นนะตอนแรกคิดว่าจะถูกหวยได้เงินล้านอะไรที่ไหนได้นะครับ ได้เครื่องรางวัตถุมงคลที่ตัวเองตามหามาแบบสี่ห้าปีหกปีอย่างเงี้ยนะครับสุดท้ายก็ได้เจอนะครับมาเจอเดือนนี้หมดเลยนะครับ ผมก็เลยมาโชว์ให้ทุกท่านดูนะครับเห็นไหมมีรอยจานนะครับ อันนี้อันนี้เป็นยันหลวงปู่ศุขนะครับเนี่ยยันที่หลวงปู่ศุขกันใช้เป็นยันใบพัดนะเนี่ยมะอะอุนะครับเนี่ยมะอะอุ เนี่ยแล้วก็มีรอยจาน เต็มไปหมดเลยนะครับ ต้องเปิดแฟลชส่องครับเพราะว่า ไฟดับนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หายากนะครับเนี่ยเพราะว่าผมเจอหลายเล่มเหมือนกันมีหลวงปู่ศุขเนี่ยแต่ไม่กล้าเช่านะเพราะว่าไม่ไม่โอเคนะครับ แล้วก็นี่หลวงพ่อกวยนะครับเป็นพิมพ์แบบ พิมพ์เขาเรียกพิมพ์วัดไร่ขิงหรือเปล่า เนี่ยนะครับ เนี่ยผมเนี่ย ทุกท่านเชื่อไหมผมอะเก็บ หลวงพ่อกวยแข่งกับคนจีนหรือว่าชาวต่างชาตินะ <laughs> ทุกวันเนี่ย ถ้าผมเจอในตลาดเนี่ยผมเก็บเรื่อยแหละนะครับ องค์ละร้อยองค์ละหลักร้อยหลักพันนะครับหรือว่าหลายๆพันเนี่ยนะครับ ถ้ามันสวยๆเจ็ดแปดพันเก้าพันผมก็เช่านะ จะต้องเป็นองค์ที่ผมสวยโดนใจแล้วก็เป็นเนื้อที่ผมอยากได้ที่หายากนะ ที่ดูแล้วไม่ก้ำกึกไม่เก๊อะนะครับ บางคนส่งรูปให้ผมดูนะโอ้โหก้ำกึ่งก้ำกึก บางคนเอาของเก๊ให้ผมดูนะนะครับ เนี่ยนะครับยังแหวกม่านนะครับเห็นไหม เนี่ย เป็นพิมพ์แบบ รัศมีนะครับเขาเรียกว่า เป็นแบบพิมพ์แบบฉายฉับพลันรังสีนะเนี่ยนะครับ เนี่ยดูเนื้อ อาจจะมีเสียงฝนเข้ามาหน่อยนะครับเนี่ยเลี่ยมเลี่ยมไว้แบบโบราณเลยนะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อกั่นวัดพญาตินะ นี่นะครับผมห้อยแล้วก็รู้สึกเมตตาค้าขายดีนะ ที่ห้อยมานะใช้ใช้ดีพอๆกับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ เปียกทองไว้ด้วยนะครับ เหรียญนี้ แล้วก็นี่นี่ผมได้มา จากคนเขาเรียกว่าคนรุ่นพ่อนะอายุแบบหกสิบแล้ว ฟันนี่แบบเออเขาก็ผมเจอเครื่องรางแปลกๆกับคนโบราณเยอะนะที่แบบหายากๆเพราะว่าเซียนรุ่นใหม่เนี่ยอายุ สามสิบสี่สิบห้าสิบเนี่ย ส่วนใหญ่จะเจอเขาจะเล่นแต่พระเหรียญกันนะแต่ถ้าคนหกสิบขึ้นไปเนี่ยจะมีเครื่องรางแปลกๆเนี่ยเยอะนะครับอันนี้เขาเรียกว่าไม้กาฝากนะไม่ใช่ไม้สักนะ อันนี้เป็นไม้กาฝาก หลวงพ่อกั่น วัดพญาตินะครับ เออผมก็ผมก็ถามแล้วเพราะว่าหลวงพ่อหลวงพ่อกั่นทำเครื่องรางนี้ด้วยเหรอเขาก็ยืนยันบอกมีมีได้ได้มานะครับ ก็เป็นคนที่แบบพอไว้ใจได้นะเป็นแบบคนรุ่นพ่อผมนะครับ เขาก็เคยไปทำงานแถวแถวบ้านผมด้วยนะครับ ผมก็เลยแบบเออน่าสนใจดีก็เลยเช่ามานะครับเนี่ยเป็น หนุมานเป็นลิงนะ ขี่ประหลัดขิก ขี่กระจู <laughs> นะครับตอนแรกเครื่องรางพวกนี้ผมไม่ค่อยได้สนใจนะแต่พอเอามาค้าขายนะครับปรากฏว่าใช้ดีนะ เมตตาค้าขายเจรจาอะไรพวกนี้ใช้ดีนะแล้วก็มีแบบ มีแบบเป็นผ้า จีวรสงฆ์นะครับที่ท่านเอ่อเอามาทำเป็นเครื่องรางไว้ให้นะครับเนี่ย โอ้อย่างเท่นะครับคือสมัยก่อนเขาไม่มีอะไรเขาเอาเชือกถักเอาจีวรถักอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นไม้กาฝากรักนะถ้าผมจับดูเนี่ยเออมันเป็นไม้กาฝากจริงเพราะพวกไม้กาฝากเนี่ย เนื้อมันจะไม่ไม่แข็งมากเนื้อมันจะเป็นไม้เนื้ออ่อนนะเพราะมันจะแทรกขึ้นอยู่กับพวกต้นไม้เก่านะ ถ้ามันไปขึ้นกับต้นสักเขาจะเรียกกาฝากต้นสักนะเวลานกมันไปขี้ไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ไป ไม้กาฝากนะครับพวกนี้ ไปขึ้นกับอะไรอย่างเงี้ยก็ จะจะเรียกว่าไม้กาฝากของอันนั้นนะครับ ซึ่งผมจับดูเนี่ย นะครับ มันจะเบาพวกไม้กาฝากเนี่ย <laughs> มันไม่ทันโตจนมีแก่นนะครับมันจะแบบเป็นไม้แบบเนื้ออ่อนนะจับดูเนี่ยเบาเออใช่เป็นไม้กาฝากจริงนะครับ ถ้าเป็นไม้สักนี่มันจะหนักนะครับเนี่ยผมจับดูเนี่ย เพราะผมจับดูมันก็มีพุทธคุณแบบดีอะแรงนะ ด้านเมตตาค้าขายโชคลาภแล้วก็แคล้วคลาดนะครับ ลิงเนี่ย ลิงนี่ก็อิทธิฤทธิ์อยู่แล้วนะครับ หนุมานเนี่ย ลิงมันเป็นอิทธิฤทธิ์อยู่แล้วนะครับ บวกกับเป็นของเสน่ห์นะ เป็นประหลัดอย่างเงี้ยนะครับ ตอนแรกผมไม่ค่อยได้สนใจนะ ผมมองดูว่ามันดูบัดสีบัดเถลิงอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> แต่ว่าพอเปิดใจเอามาใช้นะ มันก็ เออ มันก็ใช้ดีอะนะ แล้วแต่คนชอบนะ นานาจิตตังนะ ถ้าผมไม่ค้าขายหรือว่าไม่ไม่ไปขายทุเรียนหรือว่าไม่อะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะไอ้นี่นะครับ ขายทุเรียนบ้าง ขายนู่นขายนี่บ้าง ขาย เอ่อ <laughs> บางทีพี่ก็ไปชวนดูร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรบ้างเงี้ยนะครับ เออ มันก็ค้าขายดีอะ ลูกค้าเยอะนะครับ แล้วก็เช้ามาเนี่ยเราอธิษฐานบอกเลย บอกหลวง อย่างผมอะ ผม เวลาผมจะบอก ผมจะบอกกล่าวหลวงพ่อกวย หลวงพ่อลุ่ง พ่อเดิมนะ เพราะว่าสามคณาจารย์เนี้ย เวลาผมขอ ผมขอได้จริงๆนะ ส่วนคนไหนเขาจะขอแบบว่า ลองไปขอหลวงพ่อนี้สิ เทพนี้สิ สารนี้นะ ผมไม่ไปอะนะครับ เสียเวลานะครับ บางทีมันก็ได้ บางทีมันก็ไม่ได้ ผมไม่สนใจนะ ผมแบบขอครูบาอาจารย์ดีกว่า ขอได้ทุกเรื่องนะครับ อย่างหลวงปู่ศุขเนี่ย ผมก็ไม่กล้าขอท่านนะ เพราะว่า <laughs> แค่ขอหลวงพ่อเดิม พ่อกวย พ่อลุ่งเนี่ยก็ได้อยู่แล้วนะครับ แต่ผมเกรงใจท่านนะครับ จะขอก็คือขอวิชานะครับ <laughs> ขอเครื่องรางท่านนี่แหละ อย่างหลวงพ่อกันเนี่ย <laughs> ขอ ขอวัตถุมงคลท่าน ขอเครื่องรางท่านนะครับเนี่ย เพราะว่าผมจะคุ้นกับหลวงพ่อเดิม พ่อลุ่ง พ่อกัน เอ้ย เอ้ย หลวงพ่อกวยนะครับ หลวงพ่อกันก็เคยขอ ขอท่านอยู่นะครับ ขอพวกเครื่องรางวัตถุมงคลท่านนะ ก็มาให้ดูชมกันเนาะนะครับ บางทีเนี่ยไปเจอพระใหม่ๆเนี่ยผมว่าน่าเก็บนะนะครับเนี่ย เอ่อ ที่ระลึกพระเขี้ยวแก้วนะครับ เนี่ย ที่ระลึกพระเขี้ยวแก้ว พระพุทธเจ้า พิธีวิสาขบูชานะครับ พระครูภาวะวิรสุขอะไรนะครับ ประเทศอะไรเนี่ย ประเทศเนปาลหรือเปล่า เขาเอาดินมาทำมานะครับ เก้าธันวาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับเนี่ย ถ้าดูเนี่ย โอ้โห แต่แสงมันจ้านะ มันอาจจะ ไอ้นี่หน่อยนะครับ เห็นไหม ปีห้าสองนะครับ เนี่ยพระอย่างเงี้ยดีนะครับ แบบพิธีใหญ่แล้วเป็นวันมงคลอะ บางทีจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากโลกวิญญาณ ทั้งพระ ทั้งพระอริยะ ทั้งเทพเทวดาท่านมาร่วมอนุโมทนาจิตปลุกเสกด้วยนะครับเนี่ย เป็นพระดีนะครับเนี่ย ผมจับดูเนี่ย โอ้โห พุทธคุณแรงมากนะครับ แล้วก็ไป <laughs> บางทีเนี่ยผมไปเจอตะกรุดอย่างเงี้ย เป็นตะกรุดเก่าโบราณนะ ลงรักปิดทองมานะครับ แล้วดูตะกรุดนะเนี่ยตะกรุดเนี่ยม้วนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเก่ามากนะมันละลายนะครับตะกรุดมันละลายเชื่อมกัน เนี่ยถ้าทุกท่านเจออย่างเงี้ยเก็บได้นะครับเนี่ย เป็นเป็นตะกรุดโบราณยุคหลวงพ่อเดิมอะนะครับยุคหลวงพ่อเดิมยุคหลวงปู่ศุขอะนะครับเนี่ยเห็นไหม ทุกท่านเห็นไหมเนื้อตะกั่วมันละลายเป็นแบบ เป็นอันเดียวกันอะเห็นไหม เขาเรียกตะกั่วน้ำนมนะหรือว่าเหล็กเปียกบางคนจะเรียกงั้นนะ เนี่ยผมยังไม่รู้เลยเป็นของคณาจารย์ท่านใดเนี่ยแต่ว่าโอ้โหดีมากนะครับ กันคุณไสย ที่จับดูนะครับเนี่ยเขาปลุกเสกมาพลังเป็นด้านเนี้ยนะ กันคุณไสยกันแคล้วคลาดปลอดภัยกันศาสตราวุธอะไรพวกนี้นะครับมันจะมันจะเป็นด้านนี้นะครับ แล้วก็มีเมตตานะครับ พวกของโบราณนะครับเนี่ย ไปเจอปุ๊บต้องบางทีก็ไม่รู้ไม่รู้ที่หรอก <laughs> เก็บไว้ก่อน <laughs> แล้วค่อยดูนะครับ อันนี้ก็เป็นผง ผงแบบเอ่อ เป็นเหมือนผงทองคำเปลวนะครับผสมกับมวลสารอะไรสักอย่างนะครับ คล้ายๆลูกนิมิตนะนะผงอะไร หรือผงอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ผมก็เก็บไว้นะเป็น เอ่อของสิริมงคลนะครับ ยิบระยิบระยับวิบวับวิบวับดีนะครับ <laughs> บางทีไปเจอของโบราณของเก่าๆเนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้ที่เราพระออกมาหลายยุคหลายสมัยนะ นะครับอันนี้เป็น เป็นแบบพิมพ์เกตชัยโยนะครับเนี่ย แต่นี้ออกวัดระฆังนะครับเนี่ย เนี่ยเก่า เจอพระคนแก่ <laughs> ต้องเรียกพระคนแก่นะจะเจออย่างเงี้ยกับคนแก่ๆคนสูงอายุผมอะ ไม่ไม่ค่อยเจอคนหนุ่ม นะครับน้อยมากเลยที่จะเจอพวกคนวัยรุ่นอายุแบบ สามสิบถึงห้าสิบเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่จะเจอคนแบบหกสิบขึ้นทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้ก็มาให้ดูชมกันเนาะเนี่ยเออ มีโอกาสได้ผมตามหามานานนะมีหลวงปู่ศุขเนี่ยแต่ว่าไม่ไม่ไม่กล้า เช่ามานะเพราะว่าไม่ชัวร์นะครับแล้วก็ข้อมูลบางอย่างมันขาดหายไปนะ นะครับเนี่ยหลวงปู่ศุขนะครับเนี่ยมันเป็นแบบคล้ายๆมีดกัดกดนะนะ แต่ว่า มีดหลวงพ่อแจ่มวัดวังแดงเหนือที่เป็นลายอักขระที่มันเป็นกัดกดหรือว่าอะไรนะแต่จริงๆเขาบอกว่าหลวงพ่อท่านท่านมีใบมีดอย่างนี้ใช่ไหมท่านจะจานนะครับ ท่านจะใช้จาน จารอักขระอย่างเงี้ยแล้วก็แช่น้ำมนต์แล้วแล้ว ใบมีดเนี่ยมันจะมีเหล็กนูนขึ้นมาตามรอยจารนะครับเขาเรียกว่ามันเป็นวิชา รูปแบบหนึ่งนะครับ ที่ใช้ทำน้ำมนต์นะไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ใช้กดกัดนะครับแต่ว่ามันเป็นพลังจิตเป็นอาคมนะครับ ที่ใช้การจารอักขระอะไรอย่างนี้ที่ผมไปไปศึกษาสายหลวงพ่อแจ่มวัดวังแดงเหนือครั้งนะ ซึ่งผมมองว่าการทำมีดลักษณะนี้หลวงปู่ศุขท่านก็ทำได้นะจาน จานอักขระ ปุ๊บเราก็ไปแช่น้ำมนต์แล้วเหล็กแล้วรอยจานที่เราจานอ่ะมันมันจะนูนขึ้นมานะครับจากเหล็ก <laughs> อย่างโหดนะครับ อย่างหลวงปู่ศุขท่านทำได้อยู่แล้วนะครับลักษณะนี้ผมไม่ไม่สงสัยนะครับ อันนี้เหมือนรอยเศษน้ำหมากนะครับเนี่ย <laughs> เหมือนน้ำหมากคุณยายเลย <laughs> ตอนสมัยก่อนเคี้ยวหมากนะครับ นี่นะครับ เนี่ยของอย่างเงี้ยจะเป็นของ แบบเป็นของสิริมงคลนะถึงจะเป็นของเอ่ออาอาถรรพ์แต่เป็นของอาถรรพ์แบบมงคลของอยู่ในเขตพุทธาวาสนะครับเป็นตะปูสังฆวานรนะครับ ผมดูตอนแรกก็แบบโอ้โหมีดอะไรวะเนี่ยชักออกมาตกใจเลย มีดใครวะ แต่ดูยันแล้วยันเออคุ้นๆนะยันเนี่ยยันเหมือนของหลวงปู่ศุขนะครับ หลวงปู่ศุขนี่ท่านจะ อายุเยอะอายุเยอะกว่า หลวงพ่อเดิมนะครับ จะเป็น จะเป็นแบบ ถ้ายุคเก่าเลยนี่จะเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ยุคกลางๆนี่จะเป็นหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ยุคยุคท้ายๆนี่จะเป็นยุคหลวงพ่อเดิมนะครับ จริงๆมีจานทั้งเล่มนะเนี่ยผมก็ยังแบบ ยังแบบ ไอ้นี่เลย ยังไม่ได้แบบดูเลยว่าเขาจารว่าอะไรบ้างนะครับ เสียดายไฟดับนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมขอเอาตัวไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับนี่ก็เอามาให้ทุกท่านดูชมกันเนาะ มันเป็นมีดใช้งานจริงด้วยนะเนี่ยนะครับดูถ้าดูจากเนี้ยมีรอยแบบรอยเข้าฝนนะครับมันเว้าไปนะครับ พวกงาช้างกามช้างอะไรพวกเนี้ยมันมันก็เป็นของของทนสิทธิ์รูปแบบหนึ่งนะครับเนี่ยเขาก็เอาไปใช้ทำ ครับ รอยเขาติดกาวติดอะไรมาเพิ่มเลย <laughs> แต่ผมอาจจะหาอะไรมารัดนะครับ หาห่วงหาเชือกอะไรมารัดดีกว่านะครับกันแต่ก็ไม่ต้องก็ได้นะใส่ซองไว้อย่างเงี้ย <laughs> นี่นะครับซองเขามาซองเดิมเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็เก็บดีเหมือนกันนะเจ้าของเก่านะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวเอาไว้เพียงเท่านี้นะเดี๋ยว มีอะไรดีๆเด็ดๆเดี๋ยวผมก็เอามาให้ทุกท่านดูชมนะวันนี้อาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะเพราะไฟดับนะครับเดี๋ยว ขอตัวไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว มีอะไรดีๆเด็ดๆเดี๋ยวผมจะมาให้ทุกท่านดูชมเหมือนเดิมเช่นเดิมเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ ฝนตกขอให้ทุกท่านเจริญทางโลกและทางธรรมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ